นี่นะฮะสวัสดีครับผม เรามาดูกันวันนี้เราได้รถนี้มาลองนะฮะจากร้าน Bike Sure นะ Bike Sure อยู่ที่สุวรรณภูมินะฮะหมู่บ้านสินธรอ่อนนุช นะฮะก็คือเป็นจาว่าเนี่ยสคาลูต้าสคาลาต้านะ
เห็นป่ะ
สคาลาต้านะก็คือเป็น e-bike นะฮะ คำว่า e-bike คืออะไรบางคนบอกว่า e-bike คือ บิดใช่ไหมเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมฮะอันนี้ขอบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า
อืม
เป็น เสือภูเขา full sus นะ
อืม
มีตรงนี้มี suspension ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีโช้คหน้าตรงนี้
ว้าว
นะเป็นโช้คไฮดรอลิกเลยนะ
สุดยอด
เอ้ยไม่ใช่จ้ะเป็นเบรกไฮดรอลิก
เบรกไฮดรอลิกนะ
แต่โช้คลม นะโช้คแอร์ลมนะฮะตรงนี้นะ นี่นะฮะก็คือจะมีมอเตอร์ตรงนี้มอเตอร์ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเราบิดนะคือให้มันช่วยปั่นมันจะทดรอบให้เราตอนเราปั่นมันจะเบาขึ้นแล้วมันจะช่วยเสริมแรงให้เดี๋ยวผมจะลองให้ดู
อืม
นะเกียร์หลัง12 speed เลยนะฮะจานนี่ หมุนปรับได้นะปรับได้ปกติเลย speed นะ ก็คือว่าสามารถปั่นปกติก็ได้
อืม
ช่วยแล้วก็ช่วยปั่นได้เดี๋ยวจะให้ดูนี้นะฮะมาลองดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูนี้นะ เดี๋ยวลองดูที่เบาะนะ มันจะมีตรงนี้นะฮะตรงนี้ ก็คือเราสามารถปรับเบาะตรงที่เรานั่งได้เลยนี่ ขอดูนะผมกดนะ ผมกดตรงนี้ผมลดเบาะลงได้เลย
อุ้ย
เห็นไหม
ทำไมลดลงเลย
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเบาะไม่พอดีผมทำอย่างนี้ผมกดขึ้นมา มันขึ้นมารับเลย
อ๋อ โอเค
รับก้นเลย
รับก้นเลย
นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันสูงไปเรากดหน่อยนึง
ตรงนี้
นะเรากดนะแล้วเราก็ค่อยๆกดน้ำหนักลงไปให้มันพอดี
อืม
เห็นไหม
ใช้น้ำหนักเรากดลงไป
ใช่พอดีเลยนะแล้วมาดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมี